วันนี้หลังเลิกงานนะคะ วันนี้เราจะทำอะไร เราจะมาทำหมี่กรอบค่ะ มีคนสั่งหมี่กรอบ เราก็จัดให้นะคะ ให้ลูกค้าสมความปรารถนาเลยค่ะ ลูกค้าสั่ง9กล่องนะคะ วันนี้ อย่างแรกเราต้องทอดหมี่ก่อนนะคะ ก่อนจะทอดน้ำมันต้องร้อนร้อนร้อนนะ ร้อนให้เหมือนที่มันอยู่ในกระทะทองแดงนั่นนะ ทอดปุ๊บฟูปั๊บเลย ตักขึ้นปุ๊บเลยนะ คืนเอาไว้น้ำมันไหม้เด้อ เราต้องเขย่าน้ำมันออกกันนะ เขย่าหลายๆรอบนะ หลังจากนั้นเราก็ต้องช้อนเศษที่เหลือๆในน้ำมันออกก่อนแล้วค่อยทอดอันใหม่ลงไปนะ ไม่งั้นอันเก่าก็จะไหม้อันใหม่ก็ยังไม่สุกอะไรไม่รู้นักหนา แล้วก็ทอดไป ทอดเข้าไป อย่าได้ย่อท้อ หลังจากนั้นทอดเสร็จถ้าเกิดอันนี้เราต้องหมั่นทำความสะอาดไปเรื่อยๆนะ ที่ทำงานสอนไว้ว่า ระหว่างทำอาหารเราต้องทำความสะอาดด้วยอย่าให้มันสกปรก อาหารมันจะไม่น่ากินเข้าใจไหม เสร็จแล้วทอดหมี่ หลังจากนั้นนะ ทำความสะอาดก่อนแป๊บนึง ทำความสะอาดก่อนแป๊บนึง เสร็จยัง เสร็จแล้ว ตอนนี้เรามาเริ่มทำน้ำซอสนะ ก่อนอื่นก็ต้องทอด ผัดกระเทียมให้หอมหอมเลยนะ เสร็จแล้วก็ใส่หอมไปให้มันสมใจอยากเลยเด้อ แล้วเราก็ต้องคนให้มันจนซอฟต์นะ หัวหอมนะให้มัน เขาเรียกว่าอะไรวะ ให้มันซอฟต์ลงนะ หลังจากนั้นขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำมะขามเปียกนะคะ หมี่กรอบต้องใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ หลังจากนั้นเราใส่น้ำตาลปี๊บและก็น้ำตาลทรายลงไป แล้วเราก็คนนะคะ คนให้ทั่วนะคะ คนไปเรื่อยๆอย่าได้ย่อท้อต่อโชคชะตาเด็ดขาด เราต้องคน เราต้องคนเข้าไว้นะ เห็นไหมดู เดี๋ยวพี่เปลี่ยนหม้อก่อน พี่ไม่ถนัด อันนี้หม้อใหญ่เกิน น้ำซอสพี่มีนิดเดียวไง พี่ถนัดอันน้อยมากกว่าไง ไม่ใช่อะไรมีอยู่อันเดียวนั่นแหละ แล้วก็รอจนเดือดนะคะ เราต้องไม่ท้อนะคะทำอาหารนะ ต้องใจเย็นๆนะ ใจร้อนกินไม่ได้นะหมี่กรอบนะ หลังจากนั้นก็ใส่เกลือนะคะ เกลือกับพริกป่น ใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะนะคะ แล้วนี่ก็จะใส่ซอสมะเขือเทศลงไปด้วย นะจ๊ะ หลังจากนั้นก็คนคนคนจ้ะ พอมันเดือดแล้วใส่น้ำมะนาวลงไปเด้อ น้ำมะนาวห้ามลืมเด้อ จากการวิจัยมาแล้วต้องใส่น้ำมะนาว เหตุผลนั่นเหรอ บอกไม่ได้หรอก หลังจาก 30 นาทีผ่านไป น้ำซอสก็เริ่มเหนียวแล้วนะคะ เหนียวเสร็จแล้วใช่ไหม เหนียวเสร็จแล้วใช่ไหม เดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บนึง โอเค หลังจากนั้นเราก็เอามาผสมกับน้ำซอส เอามาผสมกับหมี่นะคะ หลังจากนั้นก็คนอีก คนทั้งวันทั้งคืนนะวันนี้ คนให้ทั่วนะ ตอนแรกๆที่พี่หัดทำหมี่กรอบนะ พี่ก็จะเอาไปให้เพื่อนๆชิมนะ เอาไปให้คนนั้นคนนี้ชิมมีคนนึงเขาชิมเขาบอกว่า เธอคนไม่ทั่วเลย บางหย่อมก็ไม่มีรสชาติ บางหย่อมก็มีรสชาติ หลังจากนั้นเราก็จำไว้ ดูนี่ สีสวยไหมล่ะ เสร็จแล้ว หลังจากนั้นเราก็แพ็คนะคะ แพ็คเลย เอ๊ะ พี่คนทั่วหรือเปล่าวะ หลังจากนั้นเราก็แพ็ค แพ็คก็ต้องชั่งด้วยนะ เขาสั่ง9กล่องเดี๋ยวมันน้ำหนักไม่เท่ากันสักกล่องเดี๋ยวเขาจะบอก โอ้อะไรกันนี่ แล้วก็แพ็คนะจ๊ะ อย่าได้ย่อท้อต่อโชคชะตาแพ็คนะคะ ขอโทษนะ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวจ้าเนี่ยอะไรมั่วไปหมด แล้วแต่อารมณ์ แพ็ค ตั้งใจแพ็ค ตั้งใจทำ เสร็จแล้ว ใส่กล่องเสร็จแล้ว ชั่งอีกทีนึง เผื่อมันไม่เท่ากันครั้งแรกอะ เราต้องเช็คอีกทีนะ ไม่ใช่สักแต่ว่าทำ เอาว่าใครไม่รู้ ถ้ามันน้อยไปก็ใส่เพิ่มอีก นะจ๊ะ หลังจากนั้นนะคะ แล้วก็นี่เลยเม็ดมะม่วงหิมพานต์ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปนะจ๊ะ แล้วแต่คนชอบนะ ใครชอบอะไรก็ใส่อันนั้นไป ใส่ถั่วลิสงก็ได้นะ แต่สำหรับพี่ชอบใส่มะม่วงหิมพานต์ เพราะว่ารู้สึกว่ากินแล้วจะเหมือนได้ขึ้นสวรรค์ไง แล้วแต่คนชอบใส่อะไรก็ได้ ใส่ไปจัดไปให้มันสวย ขายให้ลูกค้าเขาจะได้สั่งอีก ไม่ใช่สั่งครั้งเดียวแล้วไม่สั่งอีกเลย ทำอะไรให้เขาพูดลับหลังว่า อุ้ยอร่อยจังเลย แพ็คก็สวยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้งานอดิเรกนะ ไม่ใช่จริง เสร็จแล้วเราก็เขียนวันเดือนนะคะ วันเดือนให้เรียบร้อยนะคะ เผื่อลูกค้าเอาไปกินแล้วมันหมดอายุไง1 ปียังไม่กินเงี้ย เราต้องเขียนว่าหมดอายุวันไหนทำวันไหนให้เรียบร้อย แต่เขาบอกหมี่กรอบมีอายุได้ถึง3 เดือนนะ แต่พี่ว่ากินให้หมดเร็วๆว่าจะดีกว่า มันจะได้สดใหม่ไง อันนี้ก็แพ็คแล้วนะคะ ใส่ถุงไว้ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะไปส่งให้ลูกค้า ลูกค้าสั่งมา เนี่ยเสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหม ทั้งหมดเนี่ยใช้เวลา3 ชั่วโมงนะ เสร็จแล้ว บ๊ายบาย
เสร็จแล้วหมี่กรอบ ดูค่ะ 9 กล่อง ทำล็อตหนึ่งได้ 9 กล่องนะคะ หลังเลิกงานแล้ว เราก็สามารถหาอะไรทำได้นะคะ ถ้าใครพอมีเวลา ถ้าเราไม่ขี้เกียจ เราก็จะไม่จนค่ะ ไม่ต้องกินมาม่าทุกมื้อ เข้าใจไหม บ๊ายบาย